สวัสดีครับ วันนี้มีนาฬิกามือสองที่น่าสนใจมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกเรือนหนึ่งนะครับ โดยวันนี้มาพร้อมกับนาฬิกา Elgin USA ซึ่งเป็นนาฬิกาที่มาพร้อมกับสายแบบก้างปลานะครับ เป็นสายนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงในท้องตลาดนาฬิกามือสองบ้านเรานะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปัดสีขาว มีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลลิเมตรรวมเม็ดมะยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพตัวเรือนของนาฬิกาเรือนนี้ก็มีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีร่องรอยการใช้งาน ทั้งตัวเรือน ทั้งหน้าปัด ทั้งขอบเบเซล แล้วก็ตัวสายของมันเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีร่องรอยที่บ่งบอกถึงการผ่านการใช้งานมาไม่ค่อยมีเลยครับ แล้วก็มีฝาหลังก็เช่นเดียวกัน ก็แทบจะไม่มีรอยเลยหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับ ตัวลูมของเขาเนี่ยก็เวลาโดนแดดเนี่ยก็จะเก็บแสงแล้วก็ให้แสงสว่างที่สว่างมากๆนะครับ ในรายละเอียดหน้าปัดก็จะประกอบไปด้วยหลักที่เป็นแบบแท่ง แล้วก็ในที่สามในตำแหน่งสามนาฬิกาก็จะมีวันที่มาให้ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะเป็น movement แบบควอตซ์นะครับ ก็จะไม่ค่อยกังวลเวลาเราไม่ได้ใช้นา เวลาเราไม่ได้ใส่นาฬิกาเนี่ยก็จะไม่หยุดหมุนนะครับ ตัวสายที่ให้มาที่มากับตัวเรือนเนี่ยก็ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับ เกือบจะพูดได้ว่ามาทุกข้อเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับคนที่ข้อมือประมาณ สิบหก นิ้วของผมเนี่ยก็คือยังเหลืออีกเยอะมากๆเลย สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะคับหรือว่าใส่ไม่ได้นะครับ และก็ยังมี Micro Adjust มาด้วยสำหรับปรับ ตัวสายตัวเรือนเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยครับโอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ทางช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ